อ่ะ อ่ะ อากาศหนาวนี่นะ พาเด็กนอนข้างล่างฟรีมันหนาวครับผม นะฮะ มอม มอมอ่ะฮะ หนาวกันนะ ไป มาดิยัง เช้าเช้าหนาวนอนสูงยังไงนะ เบยหนาวจุงเบยวันนี้นะ อากาศก็พอได้นะ เต็มพันแข้งพันขาหมดนะอ่ะอ่ะ กินทั้งเล็ดนี่ เลาะจังเลยหนาวอ่ะ มันไม่แจ้งเลยของมึงนี่ปลุกเล็กหนา เลาะอะไรกันจัง ถังนี่แก่แล้วไม่หลับไม่นอนแล้วถังมึงถัง เด็กก็หนาวไงวันนี้ ลุงนอนไหนก็จะนอนตรงนั้นมาตามมานอนใกล้กันหมดเลย บรรยากาศบ้านลุงก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยอากาศฮะ นี่นอนข้างล่างนะไม่นอนบ้านหนาว ผิงไฟได้ไงหนองมะนาวคอยังไม่หายหนาวเลยครับเนี่ย ยังหนาวอยู่นะหนาวนานกันนะ